نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ คนที่เสพยาเสพติด ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายร่างกาย ทำลายจิตใจแล้วก็สำคัญที่สุดคือทำลายศาสนา เป็นสิ่งที่มีบทลงโทษที่รุนแรงมาก ในโลกอาคิเราะห์ หรือแม้กระทั่งในอัลัมบัรซัค ก็มี มีบทลงโทษที่รุนแรงมาก ท่านพี่น้องครับ วันนี้จะมาให้พี่น้องได้ใคร่ครวญ ภารกิจของเรา เพราะมีจำนวนมากจากพี่น้องของเราเนี่ย ยังสูบบุหรี่อยู่ บุหรี่ก็ถือว่าเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง ซึ่ง แน่นอนอาจจะถูกต้องตามกฎหมาย แต่ไม่ถูกต้องตามหลักการของอิสลาม แน่นอนอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อมันเป็นยาเสพติด นะครับก็ต้องมีบทลงโทษที่รุนแรง ในอัลัมบัรซัคและก็ในโลกอาคิเราะห์ จำนวนมากทีเดียวในสังคมมุสลิมยังเข้าใจว่าบุหรี่เนี่ยเป็นแค่มักกะโร แน่นอนคนในยุคก่อนๆเนี่ยเขาตัดสินว่าบุหรี่เป็นแค่มักกะโร เพราะว่ามันมีกลิ่นที่เหม็นรุนแรง เหมือนกลิ่นเหม็นของคนที่กินหัวหอมกินกระเทียมแล้วก็ไปที่มัสยิดมีกลิ่นปากที่รุนแรงท่านนบีก็เลย ออกคำสั่ง นะครับ ห้ามไม่ให้ใครก็ตามแต่ที่กินกระเทียมกิน หัวหอมเนี่ย ไปที่มัสยิดไปร่วมละหมาดเพราะว่าจนกว่าจะทำความสะอาดปากและฟันให้เรียบร้อยซะก่อน เพราะมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์สำหรับคนที่ยืนใกล้ๆกับเขาในซอฟละหมาด พี่น้องครับ บุหรี่ ในยุคก่อนๆก็มีการตัดสินแบบนี้แหละอันเนื่องมาจากมันเหม็นมันมีกลิ่นที่รุนแรงกลิ่นปากเหม็น ก็เลยตัดสินว่าเป็นแค่มักกะโร แต่หลังจากที่โลก ได้มีการตรวจสอบได้มีวิวัฒนาการความทันสมัยทางด้านการแพทย์ก็ตรวจสอบเรื่องของบุหรี่ปรากฏว่าบุหรี่มีแต่โทษไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลย สิ้นเปลืองด้วย มีแต่โทษต่อตัวเองด้วยแล้วก็มีมีอันตรายต่อผู้ข้างเคียงด้วยคนอื่นด้วย ซึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งที่กรมอนามัยโลกเนี่ย ได้กำหนดวันหนึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วเป็นวันอะไร กำหนดวันหนึ่งในรอบปีว่าเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อที่จะเตือนจิตสำนึกของคนชาวโลกว่าบุหรี่เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายบุหรี่ทำลายสุขภาพบุหรี่ทำลายตนเองบุหรี่ทำลายคนรอบข้างซึ่งแน่นอนอย่างยิ่งเป็นที่ยอมรับของแพทย์ทั่วโลกนะครับ ว่าบุหรี่นั้นเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายทั้งแต่ตนเองและก็ผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งซึ่ง วันนี้เราคุยในเรื่องของคนที่เสพยาเสพติดในโลกดุนยาเนี่ย โลกอาคิเราะห์ในอัลลัมบัรซักเขาจะโดนอะไร เพื่อที่จะนำไปสู่การคิดใคร่ครวญนะครับว่าคนรอบข้างของเราเนี่ย ยังเสพยาเสพติดหรือเปล่าโดยเฉพาะมันยังถูกกฎหมายณเวลานี้เรื่องของการสูบบุหรี่ บทลงโทษผู้เสพยาเสพติดในโลกอาคิเราะห์ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้หลายหะดีษ จะขอหยิบยกมาสักหะดีษหนึ่ง ซึ่ง เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับ อันอบีมูซาอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ซะลาซะตุน ลายัดคุลูนัลญันนะฮ์ มุดมินุคัมรินวะกาติอุรฮิมินวะมุซัดดิกิน วะมุซัดดิกุนบิสซิฮริ วะมันมาตะมุดมินันลิลคัมริ สกาฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละมินนะฮริลกูตะ กีละวะมานะฮรุลกูตะกอละนารุนยัจรีมินฟุรูจิลมูมิซาตยุซีอะฮลันนารีฮะฟุรูจิฮิม หะดีษนี้เป็นหะดีษที่ เชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษที่ดออีฟแต่ว่าฮัสซะนะฮูมุฮักกิกูอัตตรกีบ ก็ บรรดาชูยุกอีกจำนวนมากนะครับที่ตรวจสอบหนังสืออัตตรกีบแล้วบอกว่าหะดีษบทนี้เนี่ยอยู่ในขั้นฮัสซัน ก็ขอสามารถที่จะนำเอามาเป็นตัวบทหลักฐานได้ มีใจความอย่างนี้ท่านอบูมูซาอัลอัชอารี ท่านอบูมูซานะครับได้รายงานว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ครับ ซะลาซะตุนลายะดคุลูนัลญันนะห์มีสาม สามพวกด้วยกันที่ไม่ได้เข้าสวรรค์ ท่านนบีบอกว่าหนึ่ง มุดมินุคัมริน ก็คือบรรดาผู้ที่เสพยาเสพติด บรรดาผู้ที่เสพของมึนเมา บุหรี่เนี่ยแน่นอนเป็นสิ่งที่มึนเมา ถ้าสูบน้อยๆมันอาจจะไม่เมานะครับลองสิล่อไปสักยี่สิบมวนนะครับติดต่อกันเมา ทั้งเมาทั้งมึนแหละนะครับ วะกอติอุรอฮิมิน และ ผู้ที่ตัดขาดกับเครือญาติ วะมุซัดดิกุนบิสซิฮร แล้วก็บุคคลที่เชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ เช่นรักษาโรคด้วยไสยศาสตร์ นะครับของมันหายใช้ไสยศาสตร์ช่วยในการหาของ หรือว่า เจ็บป่วยนะครับไม่สบายแขนขาหักก็ใช้ไสยศาสตร์ในการรักษากระดูกรักษา ร่างกายที่มันเจ็บป่วย หรือสามีภรรยา ไปแอบไปมีชู้ก็ทำไสยศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านี้ ถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามรายการเนี่ยท่านนบีบอกว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ ผู้เสพของมึนเมาคนตัดขาดกับเครือญาติคนเชื่อถือไสยศาสตร์ ว่ามันมาตะมุดมินันลิลคัมริและใครก็ตามแต่ที่ตายไป ตายไปในสภาพที่ยังเสพของมึนเมา แปลว่ายังไม่ได้เตาบะห์ตัว <coughs> ยังไม่ได้สำนึกผิด ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการที่ยังเสพของมึนเมาอยู่ สกอฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละมินนะฮริลกูตะฮ์ วันกิยามะห์ในนรกญะฮันนัมเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาดื่มกิน สิ่งของเหลว หรือว่าน้ำ ของเหลวที่มาจากแม่น้ำกูตะฮ์ อยู่ในนรกญะฮันนัม กีลาวะมานะฮรุลกูตะฮ์มีคนกล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า แม่น้ำกูตอนี่มันคืออะไรคือแม่น้ำอะไร ก็แหละท่านนบีบอกว่านะฮรุนยะจรีมินฟูรูจิลมูมิซาต เป็นน้ำของแม่น้ำสายหนึ่งซึ่งของเหลวที่อยู่ในแม่น้ำสายนี้น้ำที่อยู่ในแม่น้ำสายนี้เนี่ย เป็นน้ำที่ไหลออกมา ไหลออกมาจากอวัยวะเพศของบรรดาคนที่ทำซินา ไหลออกมาจากอวัยวะเพศของโสเภณี ที่ไหลออกมาแล้วมารวมกัน เป็นแม่น้ำเลยพี่น้อง ยุซีอะฮลันนารีฮาฟูรูจิฮิม ซึ่ง กลิ่นเหม็นของมันนี่เหม็นที่สุด กลิ่นเน่าเหม็นของมันเนี่ยเหม็นที่สุดที่ชาวนรกด้วยกันยังรู้สึกทรมานอย่างยิ่งจากกลิ่นเหม็นของแม่น้ำสายนี้ แต่แม่น้ำสายนี้แหละของเหลวของมันนี่แหละจะเป็นเครื่องดื่มของคนที่เสพของมึนเมา นะครับเสพของมึนเมา ในลักษณะที่ยังอยู่ในโลกดุนยาตายไปในสภาพที่ยังไม่เตาบะตัว ยังไม่สำนึกผิดจากการเสพของมึนเมา พี่น้องครับ การเสพของมึนเมา การเสพยาเสพติด มีด้วยกันสองชนิด ชนิดที่หนึ่ง ไม่ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมือง อันนี้แน่นอนอย่างยิ่งเวลาเขาจับได้ก็จับติดคุก ถ้าจับไม่ได้ก็แน่นอนอัลลอฮ์ยังเอาโทษแก่เขา ในโลกอาคิเราะห์ สองการเสพของมึนเมาในลักษณะที่ถูกต้องตามกฎหมายบุหรี่นี่แหละใช่เลยและบุหรี่เนี่ยผมเองเนี่ย เป็นผู้หนึ่งที่ หุกกลมมาตั้งนานแล้ว นะครับตัดสินนะครับข้อตัดสินของการสูบบุหรี่ผมพูดมานานแล้วว่าเป็นสิ่งที่ฮาราม ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเรียนต่างประเทศอีก เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้วิจัยดูแล้วได้วิเคราะห์ดูแล้วได้ดูคำพูดของบรรดาอุลามะ ผมให้น้ำหนักว่าบุหรี่นั้นเป็นสิ่งที่ฮารามอย่างชัดเจนเพราะ มันมีสิ่งสามประการที่ยืนยันความความฮารามหรือสิ่งต้องห้ามของมัน ความต้องห้ามของมันในอิสลามเนี่ยมีสิ่งสามประการยืนยันหนึ่งฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเพราะใช้จ่ายทรัพย์ ละลายทรัพย์ไปในสิ่งที่ก่อให้เกิดโทษกับตัวเองแล้วก็โทษต่อผู้อื่น สองบุหรี่ให้โทษต่อตัวเองอันนี้กรมอนามัยโลกนะแพทย์ระดับโลกทั่วโลกเนี่ยตัดสินว่าให้มีวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อที่จะตอกย้ำต่อจิตสำนึกของผู้คนในโลกนี้ว่าบุหรี่นั้นเป็นสิ่งที่จะต้องเลิกให้ได้เพราะมันอันตราย อันตรายสำหรับตัวเองและก็อันตรายสำหรับผู้อื่นด้วยข้อที่สามบุหรี่สร้างอันตรายให้แก่ ให้แก่ผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาดอรอรอวะลาดิรารอน ไม่มีการก่ออันตรายให้แก่ตัวเองและไม่อนุญาตให้ก่ออันตรายต่อผู้อื่น การออกก่ออันตรายนี่แหละทั้งตนเองแล้วก็ก่อให้แก่ผู้อื่นเป็นสิ่งที่ฮารามในหลักการอิสลามชัดไหมบุหรี่นั่งสูบเนี่ยก็เผาปอดตัวเองสร้างอันตรายให้แก่ตัวเองไอ้คนที่นั่งข้างๆได้รับสารพิษอันตรายจากควันบุหรี่ไปด้วย ทั้งก่ออันตรายให้แก่ตนเองแล้วก็ก่ออันตรายให้แก่ผู้อื่นด้วย และก็ยังเป็นการนำเสนอตัวเองเนี่ยไปสู่ความพินาศกุรอานก็พูดแล้วนะครับวะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะฮลุกะ สู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้โยนตัวเองด้วยฝีมือของตัวเองด้วยการกระทำของตัวเองเนี่ยไปสู่ความพินาศ นี่คือลักษณะของบุหรี่พี่น้องครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่าเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งแต่ว่าบ้านเมืองเรายังถือว่าถูกต้องตามกฎหมายแต่กฎของศาสนาหุกกลมของศาสนาฟัตวาในเรื่องศาสนานั้นชัดเจนแจ่มแจ้งว่าบุหรี่นั้นเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในหลักการของอิสลาม บทลงโทษของคนที่สูบบุหรี่หรือว่าบทลงโทษของคนที่ติดยาเสพติดเพราะบุหรี่คือยาเสพติดชนิดหนึ่ง คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์จับคนคนนี้เนี่ยอยู่ในไฟนรก แล้วก็จะมีแม่น้ำสายหนึ่งที่เรียกว่าแม่น้ำฮูตอ เป็นแม่น้ำที่ของเหลวของมันไหลมาจากอวัยวะเพศต่างๆของบรรดาโสเพณีทั้งหมดนี่แหละที่อยู่ในนรกนะ กลิ่นนั่นมันเหม็นที่รุนแรงมากไหลเป็นแม่น้ำ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนน้ำชนิดนั้นนี่แหละคนที่เสพยาเสพติดจะได้ดื่มกินในนรกญะฮันนัม พี่น้องครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ เตือนแล้วก็ตอกย้ำจิตสำนึกของเราแล้วก็พี่น้องต้องคิดใคร่ครวญด้วยนะคนรอบๆข้างของเราเนี่ยคนในครอบครัวของเราเนี่ยสามีของเราเนี่ยยังสูบบุหรี่หรือเปล่ายังติดยาเสพติดชนิดที่เรียกว่าบุหรี่หรือเปล่า ถ้ายังอยู่ เตือนกันบอกกัน นะครับเช้าวันนี้นะครับหรือวันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากทีเดียวในการที่จะได้ ทำให้คนที่อยู่รอบข้างของเราที่ยังเสพ ยาเสพติดชนิดที่เรียกว่าบุหรี่นั้นได้เกิดจิตสำนึกในการที่จะหาทางเลิกละทิ้งในเรื่องของการสูบบุหรี่ พี่น้องครับ บุหรี่เนี่ยเขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวัยรุ่น ที่ติดยาเสพติดนะเริ่มต้นด้วยการสูบบุหรี่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กวัยรุ่นทั้งหมดทั้งชายทั้งหญิง ก่อนจะติดยาเสพติดเริ่มต้นด้วยบุหรี่เป็นเรื่องที่จะนำพาไปสู่สิ่งที่เป็นอันตรายมากกว่าบุหรี่ด้วยซ้ำไปในเรื่องของการสูบบุหรี่ มุสลิมในประเทศไทยเนี่ยพี่น้องมีประมาณแปดล้านคนสมมติว่าเราเอามาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากแปดล้านคนเนี่ยประมาณ สี่แสน คน สี่แสน คนเนี่ยตีว่า สูบบุหรี่ พี่น้องดูนะ บุหรี่เนี่ยซองหนึ่งประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทตีว่าหกสิบ บาทก็แล้วกันผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ มุสลิมในประเทศไทย ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณประมาณ สี่แสน คนอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าสูบบุหรี่กันคนละหนึ่งซองต่อ สี่แสน ซอง สี่แสน คนเนี่ย เราจะเสีย ทรัพยากรที่เป็นริสกีที่อัลลอฮ์ให้มาเป็นประโยชน์จะสูญเสียไป <coughs> ด้วยการเผาให้มันเป็นควัน สร้างอันตรายแก่ตนเองและผู้อื่นด้วยวันละยี่สิบสี่ล้านพี่น้อง ยี่สิบสี่ล้านเดือนหนึ่งเจ็ดร้อยนะครับเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่เจ็ด ร้อยยี่สิบ ล้านบาท เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยเดือนหนึ่งนะเผาเป็นควัน เป็นอันตรายต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นทั้งนั้นเลยปีหนึ่ง แปดพันหกร้อยสี่สิบ ล้าน ต่อปีที่จะเผาริสกีที่อัลลอฮ์ให้มาเป็นประโยชน์แก่ผู้คน เผาให้เป็นควันเผาทำลายตัวเองทำลายผู้อื่นไปโดยไม่มีประโยชน์เลย เลิกเถอะครับพี่น้อง ยาเสพติดชนิดที่เรียกว่าบุหรี่มีบทลงโทษหนักหน่วงในโลกอาคิเราะห์เพราะถือว่าเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทั้งหลายตระหนักในเรื่องนี้บอกคนที่เรารู้จักบอกคนที่เป็นเครือญาติบอกคนที่เป็นเพื่อนฝูง เลิกเถอะครับในเรื่องของบุหรี่ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.